All things change, all these changes anyway. Give it time, let my words sink in like wine. Make a better way. Can't act like those days. Pick a little song. Help me carry on.
สวัสดีครับ ผมนายพงเทพวชิระรุ่งเรืองนะครับ เป็นตัวแทนของสมาชิก Connection Thailand นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามแข่งรถคลองห้าปทุมธานีนะครับ Connection Drag War นะครับ วันนี้มีการแข่งขันในรุ่นรถหลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่น Supercar รุ่น อาร์ สามสิบห้า รุ่น Z แล้วก็รุ่น เรโทรทั่วไปครับ ใน planning ของทางกลุ่มเรานะครับกะว่าอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เราจะดูจาก feedback ของงานนี้ ถ้าเราสามารถทำกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้กับทางกลุ่มคนรักรถที่สามารถมา meeting สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสามารถมาร่วมกิจกรรมกับเราได้ เราอยากจะ นัดกันสนามหน้าที่ใดที่หนึ่งที่เห็นว่าสะดวกและปลอดภัยกับทุกๆคนครับ
I can just pretend something happened when my eyes are closed. I'm safe alone.
กลุ่มรถทั้งหมดนะครับ อย่างต่ำมีประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ คันเป็นอย่างต่ำครับ ตั้งแต่ Supercar รุ่นใหญ่สุดก็คือ Lamborghini Ferrari อาร์ สามสิบห้า ตลอดจนถึงกลุ่ม เรโทรกลุ่ม Z ทั้งหมดครับ แล้วก็ยังมีกลุ่ม superbike จากเบสซูเปอร์ไบค์ราชบุรีนะครับ มาอีกประมาณ หนึ่งร้อย คันครับ รวมๆทั้ง Supercar และ superbike มีประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ คันครับนอกเหนือจากกิจกรรมในการแข่งรถในสนามแล้วนะครับ ทาง Connection Thailand ยังมีกิจกรรมเสริมอยู่บนเวทีด้านข้างนะครับ ซึ่งจะมี พี อาร์ และ พริตตี้อีกกว่า ห้าสิบ ชีวิต มาให้ความบันเทิง มาให้ความ สร้างสีสันกับกลุ่มผู้ชมที่มาในร่วมงานในวันนี้ด้วยครับ
In my darkest day, I can just pretend something happens when my eyes are closed. I'm safe alone in my darkest day. Peace in the darkness. Peace in the darkness. Peace in
กิจกรรมของทางกลุ่ม Connection Thailand นะครับทางเพื่อนๆหรือผู้ชมทั่วไปสามารถติดตามเราได้ในแฟนเพจหรือเว็บไซต์หรือ Facebook ของ Connection Thailand นะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดตามกิจกรรมของทางกลุ่มเราได้นะครับก็คือผ่านทาง boxza racing dot com ครับ
Peace in the dark. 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 If I can just pretend that something happens when my eyes are closed, I'm safe alone in my darkest day.